เชียร์หนักมาก เอลซ่า
เอลซ่าด้วยเอล
ด้วยเอลซ่าด้วย
เนี่ยค่ะ
อย่าแกล้งเพื่อน
Oh my god I'm so sorry.
เอามาวันนี้ก่อนอื่นเลย ตื่นเต้นไหม
ถามว่าตื่นเต้นไหม ไม่ค่อยนะ แต่ว่าแบบดีใจมากกว่าแบบดีใจที่แบบได้มาร่วมงานนี้
ดีใจ ใช่
เพราะว่ารู้สึกว่ามันสำคัญมากๆต่อสังคมของเราด้วยนะคะ ที่เราต้องแบบมา represent แบบ แอล จี บี ที คิว เอ่อ pride นะคะ ก็เรารู้สึกแบบดีใจที่แบบได้ออกมาเสนอในรูปแบบที่เราแบบอยากจะมา represent ให้ทุกคนเห็นนะคะ ใช่ค่ะ
เอลซ่าล่ะ ปีที่แล้วได้มาเดินบนรันเวย์งานนี้เหมือนกัน แต่ปีเนี้ยได้มาในฐานะแบบเขาเรียกว่า
อ๋อผู้เข้าประกวดท่านหนึ่งใช่อ๋อจำได้แล้ว
มา โอ้ย
อ๋อจำได้แล้วที่เราได้เดินหนึ่งอ๋อ
ใช่
จำได้แล้ว
เห็นไหม
ก็ก็จำได้ว่าครั้งที่แล้วอ่ะนั่งน้ำตาไหลเลยนะเพราะว่า
ลืมละ อ่า
เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนั้นอะเราอยากมามากมันสมควรจะเป็นเรามากเลยที่แบบยืนอยู่บนเวทีอ่ะแต่ณณวันเนี้ยเรารู้สึกไม่เสียใจเลยที่แบบว่าได้มาขึ้นมาเดินอะนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆ ขอบคุณแบบทุกคนที่คอย support ให้เอลซ่าได้แบบได้มายืนนะจุดเนี้ยค่ะน่ารักที่สุดเลยแล้วก็
เชียร์เชียร์ roommate กับใครครับ
เชียงใหม่เหรอคะเราหมายถึงตอนนี้
เชียร์ roommate กับเชียงใหม่เหรอ
ไม่หมายถึงตอนไม่หมายถึงตอนนี้อ๋อตอนนี้ก็คืออองฟองนะคะ
อ่าไม่ไม่ roommate
ก็คือ Miss Grand
เป็นไงเข้า
อ่างทองค่ะ
อังทอง
เข้าสายกันไปหรือยังพอกันยัง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ใช่คือเอาจริงๆนะพูดตรงๆคือแบบดีใจนะที่ไม่ได้เอลซ่าไม่งั้นนอนไม่ไม่งั้นนอนไม่หลับแน่นอน
ทำไม นอนไม่หลับเพราะอยู่แหละแหม
ไปเวียดนามคือแบบนั่งเมาส์กันแบบสองชั่วโมงแบบกว่าจะด้วย oh my god ต้องรีบรอแล้วแหละ แต่ก็จริงแล้วแหละ ก็ดีแล้วที่เราเอ่อได้ไปเอ่อสร้าง relationship กับคนอื่นดูบ้างใช่ค่ะ เพราะว่ายังไงก็เราสองคนก็
อืม ก็อยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล
ใช่อยู่ด้วยกันตลอด
้ว อยู่ด้วยกันขนาดนอนคนละห้องแบบตอนทุกวันก็ต้องแบบมาเจอกันอยู่ดีใช่ค่ะ
yes
ตื่นกี่โมงนอนกี่โมง
โห
วันนี้เหรอคะ โอ้ยเมื่อคืน
วันนี้อยู่ตื่นเท่าไหร่อ่ะ
ตื่นเท่าไหร่เห็นไหมทุกคนคือแบบเวลานี้ประมาณห้าทุ่มสี่ทุ่มครึ่งนิดๆอ่ะ
ทุกคนจะเริ่มเบลอละ
มันจะเริ่มแบบ
เบอร์
เป็นแบบไข่เจียว สสมองมันจะเป็นไข่เจียวจริง
เออใช่
ๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องนิดนึงนะ
ในฐานะตัวเต็งทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นเทียหรือเอลซ่าอะเรารู้สึกกดดันมากน้อยแค่ไหนสำหรับการประกวดในปีนี้อ่ะเริ่มที่เอลซ่าก่อน
ตัวเอลซ่าเนี่ยไม่กดดันเลยเพราะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยปลดปลดล็อกอะไรหลาย ๆ อย่างด้วย แล้วเราก็ดีใจที่แบบ ถึงแม้ว่าบอสจะพูดว่าการมาประกวดนางงามอ่ะมันไม่ได้มาหาเพื่อนอะเนาะแต่สิ่งที่เราได้มามันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเรารู้สึกโชคดีจังเลยที่ที่เราได้มาเจอเพื่อนที่เราได้มาประกวดมิสมิสแกรนด์ในปีเนี้ยค่ะ
ใช่
ก็ไม่กดดันเลยค่ะ
ใช่เออก็เหมือนเอลซ่าจริง ๆ คือแบบต้องบอกเลยว่าปีนี้มันสนุกมากตั้งแต่วันแรกตอนที่เข้ากองนี่คือโอ้โห สุดยอดมากอ่ะคือเราเราเองก็ยังลุ้นอยู่เลยว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยแบบ
ใช่
จะออกมาทำโชว์อะไรบ้าง
อือหือ
แบบชุดจะออกมายังไงบ้าง
ใช
เหมือนวันนี้คือโอ้โห
่
สุดยอดมากเลยเนาะบางคน
อืม ใช่
จังหวัดไหนนะที่แบบไม่หัวล้านอ่ะ
โอ้ย
อ๋อ
แม่ฮ่องสอนเหรอใช่ไหมคะ
เออใช่ปะ
น้องเมย
ใช่ ใช่ต้องบอกเลยว่าคือแบบ Miss Grand มันสนุกจริงๆอ่ะมันเป็นแบบเวทีที่แบบ ถ้าเราถ้าเกิดเรามาแล้วเรามาแบบใน mindset แบบที่มันดีนะ มันสนุกอ่ะ มันสนุกจริงๆแล้วมันจะปลดปล่อยแล้วมันก็แบบมันก็แบบเราสามารถโชว์ศักยภาพออกมาได้แบบอย่างที่แท้
ใช่
true แล้วก็
ใช่
ใช่ก็ดีใจมากๆ คือแบบไม่ได้รู้สึกกดดันจริง ๆ แล้วก็ก็แต่ว่าก็ก็รอดูนะ
อืม
รอติดตามดู
เออ
<laughs> ต่อไปเพราะว่าเดี๋ยวก็มีวัน final อีก
ใช่แต่เพราะว่าต่อต่อให้เราจะนอนแบบน้อยมากเลยนะสามสี่ชั่วโมงต่อวันแต่ว่าไม่มีวันไหนเลยที่รู้สึกว่าอุ๊ยไม่อยากลุกขึ้นมาเลยไม่อยากตื่นขึ้นมาทำกิจกรรมเลยเพราะว่าแบบตื่นเต้นกับทุกๆวันมากๆอ่ะ
ใช่มันสนุกอะเนาะแบบเหมือนกับว่าเราอยู่กับเพื่อนกันแล้วก็แบบมา enjoy แล้ว
ใช่
สนับสนุนเพื่อนกันด้วย แล้วก็แบบขำเพื่อนด้วย
จริงใช่ใช
ขำบ้าง
่ อืม
อ่ะสุดท้าย
ทุกวันก็คือตำนาน
อยากจะให้น้องๆทั้งสองคนอะฝากทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการขายของที่บอสแบบว่าให้เราทำกิจกรรมไว้หรือว่าการเก็บตัวว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้กับแฟนๆได้ดูบ้าง
อ่า อายุก่อนอ่ะ
<laughs> โยนไปเลย ก็อยากจะขอบอย่างแรกขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกๆคนที่เข้ามาดูพวกเราในวันนี้แล้วก็มาสัมภาษณ์พวกเราเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีพี่ๆเนี่ยก็คือมันจะไม่มีพวกเรากับ จะไม่มีเราจะไม่มีแสงเราจะไม่มีเอ่อมีมต่างๆด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าเทียก็เห็นว่าบางครั้งเนี่ยบางวันอ่ะพี่ๆมาแบบตั้งแต่เช้าจนถึงแบบโอ้โหห้าทุ่ม
ใช่ตั้งแต่เช้ามาหาแล้วก็
เที่ยงคืน ใช่เพื่อที่จะเพื่อที่มาถ่ายคลิปใช่
รอเราขึ้นห้องก่อนแล้วก็กลับ
แล้วก็เลยแบบต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ จากใจแล้วก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยการฝากเอ่อช่องทาง
ของยู
โซเชียลมีเดียต่างๆของเทียนะคะ ก็คือ Instagram at เทีย ทวี นะคะ TikTok เทีย underscore ทวี แล้วก็เอ่อเดี๋ยวต้องขายของในอีกบัญชีหนึ่งนะคะ เพราะว่า <laughs> TikTok งอนนิดนึง เพราะฉะนั้นเอ่อถ้าเกิดว่าจะช่วยเทีย มาใน best selling campaign รอบที่สองนะคะ ก็ต้อง at เทียทวี
ก็
เฮ้ย ยังจำไม่ได้เลย เทียทวี shop เอ่อ at เทียทวี shop นะคะ แล้วก็เราก็มีด้อมด้อมแล้ว
ก็มีดอมของเราด้วยชื่อว่าดอมไก่แช่แข็งนะคะอืม
ด้อมด้อม ไก่แช่แข็งเอ่อ ตั้งชื่อแบบ
เอลซ่า
ค่ะก็อย่างแรกก็รู้สึกดีใจมากนะ ที่วันนี้ทุกคนแบบว่ามาให้กำลังใจเราแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนต่างๆ ด้วยนะคะ ที่แบบว่ามาให้โอกาสเรานะวันนี้แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณพี่ๆหลังบ้านทุกคนนะคะ แล้วช่องทางที่เราจะฝากไว้ก็มี Instagram Facebook แล้วก็ TikTok Twitter นะคะ ชื่อเดียวกันหมดเลย Elsa underscore ice and ice อะเอ้ยไม่ใช่ TikTok Elsa ชื่อว่า TikTok Elsa ชื่อว่า El Care มาก Thailand
Oh yeah ก็คืออะไรอ่ะ
That's ridiculous ก็ คือ
What is L camera?
L is my name ไง Elsa and then care มาก
I know.
Thailand I don't know what's the name
อ๋อ แคร์แบบแคร์ประเทศไทยเหรอ
care care is like care เออ
แคร์ประเทศไทย
แคร์ take care
ใช่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากทุกคนไปกดติดตามด้วย
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากมาก
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่
ๆขอถ่าย
พี่ๆทุก
ะ
รูปถ่ายรูปด้วยทั้งสองคนอีก
คน ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้